ช่วงนี้ก็จะเหงาๆหน่อยนะสำหรับแฟนแมนยูไนเต็ดของพวกเรานะครับผมเพราะว่ากลางสัปดาห์นี้เราไม่มีโปรแกรมเตะหลังจากที่ตกรอบฟุตบอลคาราบาวคัพไปเมื่อรอบก่อนให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะแล้วก็เมื่อคืนนี้เขามีเตะรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกันก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดยังคงโชว์ผลงานได้ดีนะหลังจากตบแมนยูตกรอบคาบ้านไปเมื่อคืนนี้ก็เอาชนะแมนซิตี้แชมป์เก่าสี่สมัยซ้อนครับไปได้ในการโดนจุดโทษ ห้าสาม ครับโอ้โหฟอร์มดีจริงๆนะสำหรับเดวิดมอยกับขุนคอนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในปีนี้เนี่ยก็ทะลุเข้าไปลุ้นกันต่อในรอบก่อนรองชนะเลิศครับส่วนคู่อื่นๆก็ไม่ค่อยพลิกโผกันสักเท่าไหร่ครับเลสเตอร์ก็คือจับหน่อยเอาชนะจุดโทษไบรตันไปได้สเปอร์ชนะเบอร์ลี่ หนึ่งศูนย์ ลิเวอร์พูลทีมสำรองก็เอาชนะเพรสตันไปแบบสบายๆ สองศูนย์ ครับผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายต่อไปหมดนะก็ทำให้ตอนนี้ผมว่าน่าสนุกนะคาราบาวคัพในปีนี้ก็จะมีทั้งเชลซีอาร์เซนอล เวสต์แฮมยูไนเต็ดเลสเตอร์ เบรนท์ฟอร์ดนะฮะสเปอร์ลิเวอร์พูลแล้วก็มีหลุดมาทีมหนึ่งนั่นคือซันเดอร์แลนด์ครับที่โอ้โหหลุดไปไกลเลยในช่วงหลังๆนะครับผมยังไม่สามารถที่จะกลับมาในลีกสูงสุดได้นะครับผมส่วนฟุตบอลลีกอื่นๆโหก็ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์นะเวลาดูผลการแข่งขันนะครับผมอย่างทาง ศึกเดเบโพคาวเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาโอ้โหไบเยิร์นมิวนิก โดนโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคถล่มไป ห้าศูนย์ ครับตกรอบไปซะอย่างนั้นนะครับผมในขณะที่ฝั่งลาลิกาสเปนครับทีมที่มีสภาพไม่ค่อยต่างจากแมนยูไนเต็ดเรานะบาร์เซโลนาก็แพ้อีกแล้วนะครับผมแพ้ให้กับทางราโยบาเยกาโนซะอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็ฝั่งอิตาลียูเวนตุสก็สภาพหนักเหมือนกันนะแพ้อีกแล้วเหมือนกันนะครับผมสำหรับยูเว่นะฮะโอ้ เรียกได้ว่าแมนยูไนเต็ดช่วงนี้ไม่ค่อยเหงาครับมีเพื่อนที่ฟอร์มไม่ไม่ดีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะส่วนความเคลื่อนไหวแมนยูไนเต็ดของพวกเราเนี่ยก็ ศึกนัดถัดไปก็จะเป็นเกมที่จะบุกไปเยือนสเปอร์ที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมในคืนวันเสาร์ตอนห้าทุ่มครึ่งด้วยกันนะฮะตอนนี้เรื่องของผู้จัดการทีมเราก็เว้นวรรคเอาไว้ก่อนนะเพราะว่ายังไงบอร์ดบริหารให้โอเลกุนาโซชาคุมทีมต่อไปนะครับผมในสนามซ้อมภาพที่ออกมาก็เห็นโซชาคุมทีมอยู่แล้ว ความพร้อมของนักเตะเนี่ยเท่าที่สังเกตดูจากที่ซ้อมเออจากภาพที่หลุดออกมานะก็น่าจะทำให้แฟนผีดีใจได้นิดนึงครับเพราะว่าราฟาเอลวารานตอนนี้ก็ลงซ้อมกับทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะในรายของป็อกบาที่โดนแบนสามเกมหลังจากโดนใบแดงไปเสียบนาบีเกต้าเขาเจ็บไปเนี่ยก็ก็ลงซ้อมเป็นปกติเช่นกันนะครับผมแล้วก็ล่าสุดไอ้ป็อกบาครับก็ออกมาปฏิเสธข่าวนะครับผมว่าจากที่โดนสื่อเขาเล่นว่าเนี่ยป็อกบาเนี่ยไม่ไปหมางเมินโอเลกุน่าโซชาครับป็อกบาบอกเนี่ย fake news นะครับผมแล้วก็เหมือนโพสต์ด่าทางเดอะซันออกไปด้วยนะครับผมโอ้โหก็ถือว่าอ่ะคิดซะว่าสภาพในทีมของแมนยูไนเต็ดนะช่วงนี้ก็ยังพอที่จะโอเคอยู่นะครับผมว่าจะสามารถยังยังมีความสามัคคีกันภายในอยู่นะฮะก็ตอนนี้เชื่อว่าทุกคน คงจะรู้สึก ว่าทำให้แฟนบอลผิดหวังค่อนข้างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นจากที่แม็กควายออกมาพูดหลังเกมโซชาออกมารับผิดแรดฟอร์ดออกมาโพสต์ว่าแบบเอ้ยรู้สึกแบบไม่ดีเลยที่ทำให้แฟนบอลเนี่ย ผิดหวังขนาดนี้นะก็หวังว่าโอกาสที่สองในการ มีโอกาสคุมทีมอีกครั้งหนึ่งของโอเลกุนนาร์โซชาหลังจากที่บอร์ดให้โอกาสเนี่ยก็น่าจะ พาทีมกระชากออกมาจากหลุมนรกได้บ้างนะครับผมเพราะว่าถ้ายังทำไม่ได้เนี่ยข่าวที่ว่าจะโดนปลดแล้วก็ คนอื่นที่จะมาแทนไม่ว่าจะเป็นคอนเต้อะไรเงี้ยก็น่าจะยังมีมาเรื่อยๆนะฮะก็คงตอนนี้แฟนผีคงจะทำอะไรไปไม่ได้มากไปกว่านี้นอกจากรอรอดูผลงานของโอเลกุนนาร์โซชาครับเพราะว่าถ้า สามารถที่จะตอนนี้คือเสมอสเปอร์ก็น่าจะไม่พอต้องบุกไปเอาชนะสเปอร์เท่านั้นนะครับผมเพื่อที่จะกู้ศรัทธาแฟนบอลกลับคืนมาแล้วก็ต้องพาคะแนนแมนยูไนเต็ดในตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยตอนนี้ขยับสักทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่า ออพอแพ้ทางลิเวอร์พูลไปเนี่ยสี่นัดหลังสุดแมนยูเก็บได้แค่แต้มเดียวตอนนี้อันดับร่วงมาอยู่ที่เจ็ดครับแต้มอยู่อยู่แถวๆสิบสี่คะแนนเนี่ยนานมากครับถ้าชนะสเปอร์ได้ก็จะทำมีสิบเจ็ดคะแนนอย่างน้อยก็แซงสเปอร์ได้ทีมนึงแหละแต่ถ้าทำไม่ได้อีกโอ้โห บอกเลยว่าอาจจะได้เห็นแมนยูไนเต็ดอยู่ในอันดับสองหลักในสุดสัปดาห์นี้นะครับผมก็คงต้องตามลุ้นครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยววันศุกร์นี้ทางโอเลกุนนาร์โซชาจะมาออก press conference เล่ารายละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะว่าความพร้อมแล้วก็รูปแบบการเล่นความมั่นใจของนักเตะในทีมจะเป็นแบบไหนซึ่งเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ